สวัสดีครับ ผมธารัชรับดูลายมือภารหัสพนุกรรม ก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของ หนทางสู่ความร่ำรวยนะครับผมก็ในหัวข้อหนทางสู่ความร่ำรวย อ่าหัวข้อหลักก็คือเพศสัมพันธ์เกี่ยวกับความมั่งคั่งด้วยหรือ อ่าเรามาพูดกันเลยนะครับผมก็ เราจะบอกว่าการที่คนเราเนี่ยจะ พูดถึงเรื่องนี้เลยนะ อืม ผมจะบอกว่าถ้าเราพูดถึงเรื่องนี้ก็ต้องเกริ่นไปถึงชาวจีนก่อน ชาวจีนเนี่ยเชื่อในเรื่องของ อ่าเพศสัมพันธ์หรือในเรื่องของพลังชี เพราะฉะนั้นถามว่าถ้าเราพูดกันในที่นี้ก็คือในเรื่องของพลังหยินและหยางหรือในเรื่องของจักระ ว่า จักระนี่มีทั้งอยู่ทั้งหมดเจ็ดจุดคือไล่มาตั้งแต่แต่ความจริงมันต้องไล่มาตั้งแต่จุดข้างล่างหรือตันเถียนล่างก็คือไอ้ตรงตรงนั้นน่ะตรงนั้นน่ะอวัยวะล่างจนไปถึงอวัยวะที่สูงขึ้นมาเรื่อยๆจนมาถึงลำคอจนมาถึงตรงนี้ตรงนี้ไล่มาเรื่อยๆจนถึงสูงสุดก็คือในเรื่องของจิตใจในเรื่องของ ระบบของความคิดหรือสื่อไปถึงสวรรค์ แต่เราจะไม่พูดถึงเรื่องอื่นหรืออวัยวะอื่นมากเราพูดถึงระบบตันเถียนล่างหรือล่างสุดนั่นเองเพราะฉะนั้นตันเถียนล่างมันหมายถึงอะไร เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับความมั่งคั่งร่ำรวยด้วยเพราะว่าตันเถียนล่างควบคุม ตรงนี้จะบอกว่าเป็นหนทางสู่ความมั่งคั่งร่ำรวยหรือว่าเป็นเป็นเรื่องของความลี้ลับของมนุษย์เลยก็ได้แล้วมันเกี่ยวข้องกับความมั่งคั่งร่ำรวยอย่างไรทำให้คุณประสบความสำเร็จในเรื่องของเงินทองอย่างไรเดี๋ยวผมจะพูดกันว่า ทำไมตรงนี้ถึงเกี่ยวกับความมั่งคั่งร่ำรวยก็เพราะว่า จุดเนี่ยเป็นจุดที่ เก็บเขาเรียกว่าเก็บกักความ หรือเก็บกักเงินทองก็ได้ว่าคนเรามีพลังชีหรือพลังของ เขาเรียกว่าความอุดมสมบูรณ์หรือจุดรวมของความมั่งคั่งมันอยู่ตรงนี้ เราเรียกกันว่า อืมถ้าผู้ชายนะเขาเรียกว่าพลังหยางผู้หญิงเขาเรียกว่าพลังหยิน เราเรียกอย่างนี้ดีกว่าแต่ถ้าใครที่ยังไม่เข้าใจเรื่องเกี่ยวกับพลังของ ศาสตร์ของจีนในเรื่องแต่ถ้าเกิดใครที่มีความรู้เรื่องเกี่ยวกับ เขาเรียกว่า ศาสตร์ด้านแบบรักษาแพทย์แผนจีนน่ะก็จะมีความรู้ว่ามันเกี่ยวกับความมั่งคั่งได้อย่างไรแต่ผมจะเอามาพูดกันว่ามันเกี่ยวกับความมั่งคั่งอย่างไร ถ้าใครเรียนโยคะหรือพลังชีพลังของหยินและหยางรู้ในเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ก็จะพอรู้ว่าผมจะพูดอะไรนะครับผม เป็นความลับสุดขอบฟ้าเลยทีเดียวว่าถ้ารู้สิ่งนี้เนี่ยคุณจะไปประยุกต์ใช้ได้สารพัดถ้ามันเกี่ยวกับดวงด้วยเกี่ยวกับอ่ะเดี๋ยวพูดกัน ยินหยางเนี่ยผมจะบอกว่าชายปล่อยหญิงรับ ทำความเข้าใจง่ายครับผมจะพูดว่าถ้าผมพูดเนี่ยทำความเข้าใจง่ายผมจะบอกว่าฮ่องเต้สมัยโบราณเนี่ย ฮ่องเต้สมัยโบราณนะทำไมตายเร็ว ขอพูดตรงๆเลยนะว่าฮ่องเต้สมัยโบราณตายเร็วแม้ว่าจะมีชาวจีนหลายคนบอกว่าอายุยืนหมื่นหมื่นปีหมื่นหมื่นปีหมื่นหมื่นปีแต่ความจริงแล้วฮ่องเต้สมัยโบราณถ้าใครยังไม่รู้ไปดูประวัติฮ่องเต้สมัยโบราณได้เลยว่าตายเร็วแทบทั้งนั้น ถึงแม้ว่าจะมียาอายุวัฒนะหรือยาอะไรต่างๆมาให้ฮ่องเต้กินแม้แต่จินซีฮ่องเต้ก็ ยัง อยากจะอายุยืนอยากจะมี ชีวิตเป็นอมตะหรือค้ำฟ้าแต่สุดท้ายก็ตายเร็วแม้ว่าอย่างไรก็ตามนะ เพราะว่าทำไม เพราะมีเมียเยอะครับ ผมพูดตรงๆเลยนะผมไม่อ้อมค้อมอะไรนะเพราะมีเมียเยอะคนที่มีเมียเยอะ ตายเร็วเพราะอะไรเพราะไม่รู้จักควบคุมน้ำพิสุทธิ์น้ำพิสุทธิ์คืออะไร ก็ไอ้น้ำที่เราหลั่งออกมาจากไอ้ตรงนั้นนะอืมเพราะความจริงหัวข้อวันนี้อาจจะเอ่อค่อนข้างดูเหมือนสิบแปดบวกเพราะว่าเราก็พูดถึงเรื่องเพศสัมพันธ์อยู่แล้วนะเพราะมันมันเป็นเรื่องพวกนี้นะก็ขออนุญาตพูดไม่กักไม่อะไรเลยนะใครฟังก็ฟังฟังไว้นะใครฟังได้นะอ่าไม่ยี้ไม่อะไรนะ ผมจะบอกว่าสิ่งที่เรียกว่าน้ำพิสุทธิ์ตรงนี้เราเรียกว่ากระสุนก็ได้กระสุนของลูกผู้ชายแต่จะพูดทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงมันก็เกี่ยวกันนะ ผมจะบอกว่าแม้คุณจะ มีความคิดในเชิงที่แบบว่าฟื้นตัวหลังจากการปล่อยน้ำพวกนี้ออกมานะว่าผมเนี่ยยิง ไปทำกับผู้หญิงคนไหนไปทำอะไรยังไง แม้ว่าคุณจะทำออกไปทำมากใช้คำว่าแนะนำผมเอ้ยนี่ผมพูดว่าสำหรับคนทำมากนะ แต่ว่าพอคุณฟื้นตัวได้เช่นกลับมาทำใหม่อะไรยังไงนะ สิ่งที่เป็นข่าวร้ายก็คือว่า หลังจากที่คุณปล่อยออกไปแล้วเนี่ยมันไม่สามารถฟื้นตัวกลับมาได้ดังเดิมอีกต่อไปแม้ว่าคุณจะฟื้นตัวหรือว่ากินของบำรุงหรือว่าทำอะไรแล้วมันเหมือนกับว่าพลังชีวิตของคุณจะค่อยๆหดไปเรื่อยๆหลังจากที่คุณยิงเพราะฉะนั้นคุณต้องจำกัดกระสุนในชีวิตของคุณก็คือ ผมจะบอกว่ามันเป็นกระสุนที่แบบพอยิงออกไปแล้วมันจะหมดไปเรื่อยๆ มันไม่มีทางเติมอะไรได้ต่อแม้ว่าคุณจะกินบำรุงอะไรก็แล้วแต่เพราะฉะนั้น บำรุงมันบำรุงได้แต่พลังทางภายนอกเท่านั้น หรือว่าพลังที่แบบว่ามันจะผมพูดแค่นี้พอนะอืมเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าการบำรุงก็มีประโยชน์ เพราะฉะนั้นถามว่าเมื่อยิ่งคุณยิงไปมากเท่าไหร่ผมใช้คำนี้นะว่าคุณก็ยิ่งทรุดโทรมเพราะฉะนั้นคุณต้องรู้จักควบคุมน้ำพิสุทธิ์ของคุณให้ดี ผมเปรียบเทียบกับการบวชนะ แล้วผมจะพูดว่าความมั่งคั่งมันเกี่ยวอะไรแต่ความจริงผมก็พูดไปแล้วนะว่าทำไมมันถึงเกี่ยวความมั่งคั่งใครที่ฉลาดเก็ตเร็วก็จะรู้นะ ผมจะบอกว่าคนที่บวช จะสามารถ ควบคุมมั่งความมั่งคั่งได้ดีกว่าถ้าเกิดพระคนนั้นผมพูดตรงๆนะ คุณลองไปดูพระหรือนักบวชส่วนใหญ่ ถ้าเกิดเขามีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยว ส่วนใหญ่พระมักจะมั่งคั่งและร่ำรวย ส่วนใหญ่ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องเงินเลยนะ มีพระคนไหนอดอยากยากจนมั้งไม่มี ยกเว้นจะทำตัวเองหรือว่าอะไรยังไง แต่ว่าผมจะบอกว่า คนที่ควบคุมน้ำพิสุทธิ์และอะไรพวกเนี้ย มักจะร่ำรวย หรือมักจะมีความมั่งคั่งหรือไม่ไม่ค่อยอดอยากหรอก อืม แต่ผมจะบอกลึกกว่าอีกทีหนึ่ง อืม เพราะฉะนั้นผมจะบอกว่า อืม ยิ่งมีน้ำพิสุทธิ์เก็บกักไว้มากเท่าไหร่ แต่มันไม่ใช่ว่าแค่เก็บกักเก็บกักอย่างเดียวแล้วมันจะดี ผมจะบอกว่าถ้ายิ่งมีน้ำพิสุทธิ์มากเท่าไหร่ ความจริงคุณก็คงน่าจะรู้อยู่ว่าน้ำอะไร อ่า แต่ผมเรียกว่าน้ำพิสุทธิ์ อ่า มากเท่าไหร่ก็คือยิ่งแข็งแรง และแข็งแรงในที่นี้เนี่ย ผมจะบอกว่าบางคนเนี่ย มันมีดีมาแต่กำเนิด เช่นมันมีพลังตรงเนี้ยเขาเรียกว่า เดี๋ยวผมจะบอกว่าถ้าใครยิ่งมีตรงเนี้ยไอ้ตรงกดลงไปตรงนี้มีเนินตรงนี้อุ้มๆนะเนินสุกเขาเรียกว่าเนินสุก กดเข้าไปอุ้มๆกดเข้าไปแน่นๆเป็นสปริง คนคนนั้นจะมีพลังทางเพศที่เยอะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีความอุดมสมบูรณ์ มีอารมณ์ที่ดี มีความโรแมนติก ผมจะบอกว่าผู้หญิงในการหาผู้ชาย ที่อุดมสมบูรณ์ มีเงินมีทอง รักคุณ รักคุณที่คุณต้องสร้างด้วยนะ ผมจะบอกว่าที่ดีที่เป็นคนที่น่าเอาเป็นแฟน น่าเอาเป็นสามี โดยกระทั่งผู้ชายเลือกผู้หญิงด้วย คุณต้องเอาคนที่ตรงนี้อุ้มๆหนาแน่นเป็นสปริง กดเข้าไปแน่นๆนะครับผม แล้วต้องไม่มีตาตะแกรงที่เนินสุก คือตาตะแกรงเป็นรูปตาหมากรุก ถ้าคนที่มีตาหมากรุกอย่างเงี้ย ต้องดูด้วยว่าระดับหมากรุกเขาขนาดไหน ถ้าเกิดตาหมากรุกแน่นเป็นแบบโอ้โหมือแน่นๆ ตรงเนี้ยแน่นๆ เด้งกดเป็นสปริงแบบนั้นหนาอุ้มๆเลยเนื้อมากเกินไปแล้วตาหมากรุกชัดเจนเลยเนี่ย มากๆทางกามบอกตรง วันนี้เปิดเผยเต็มที่ ผมจะบอกว่าถ้าคุณยิ่งมีน้ำพิสุทธิ์มากอย่างที่ผมพูดแล้วว่าแข็งแรง ผมจะบอกว่าอ่าบ่งบอกว่าคุณมีวุฒิภาวะทางร่างกาย อารมณ์และความมั่งคั่ง และส่วนใหญ่คนคนนั้นเนี่ยจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับคนที่ผมพูดไปนะครับผม ส่วนใหญ่คนนั้นมักจะหนีไม่รอดเรื่องดีๆหรอก จะมีเรื่องดีๆสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับเขาตลอด บางทีนะ มันคือพลังอำนาจในเรื่องของความโชคดี สิ่งดีๆ เนี่ยแหละที่ผมจะบอก เพราะฉะนั้นกดไป ถ้ามือเด้งๆเป็นสปริง กดไปเป็นสปริงเนี่ย ก็แสดงว่าคนคนนั้นเนี่ย แข็งแรง พลัง พลัง เราเรียกว่าพลังทางเพศดีก็แล้วกันแสดงว่าแต่คุณต้องพยายามประหยัดกระสุน ใช้คำเนี้ย ไม่งั้นพลังของคุณจะลดน้อยลงสำหรับผู้ชาย ผู้หญิงก็เหมือนกัน แต่ผมจะพูดผู้หญิงในภายหลัง ก็เดี๋ยวจะพูดคลิปนี้แหละ ผมจะบอกว่า คนจีน เราพูดถึงคนจีน หัวข้อครั้งนี้จะเน้นถึงคนจีน เพราะคนจีนเป็นชนชาติที่รู้เรื่องพวกนี้ก่อนใครและรู้ดีที่สุด ผมจะว่าทำไมคนจีนถึงต้องหายาบำรุงดีๆแพงๆให้ ลูกหลานกิน เพราะอะไร หรือบางทีก็เอามากินเอง เพราะอะไร ก็เพราะว่าคนจีนรู้ดี คนจีนรู้ดีนะครับว่า ไอ้พลังตรงนี้มันสำคัญมาก และยิ่งแต่งงาน เราต้องทำอะไร เราต้องมีอะไรกัน อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นถ้าเราแต่งงานมีอะไรกันเนี่ย เขาจะบอกว่าเราจะต้องเสีย เขาเรียกว่าเสียอะไรนะ เสียกับ เสียพลังงานไอ้ด้านเนี้ย ผมมันจะไม่พูดแบบชัดเจนนะเดี๋ยวสิบแปดบวก อ่า ผมจะบอกว่าถ้าเราเสียพลังงานด้านเนี้ยไปเนี่ย มันจะทำให้เหมือนกับว่าเราให้ ถ้าเป็นผู้ชายนะ เราจะให้กับถ่ายทอดพลังงานบางส่วนให้กับผู้หญิง แต่ถ้าเกิดใครบางคนที่ไม่มีผู้หญิงไม่มีแฟนแล้วเราช่วยตัวเองก็เหมือนกัน แต่มันนั่นยิ่งหนักกว่า เพราะคุณไม่เจอกับคนที่รัก พอคุณไม่เจอคนที่รัก คุณปล่อยพลังงานโดยเปล่าๆปี้ๆ แล้วยิ่งถ้าเกิดใครทำบ่อย คนคนนั้นทรุดโทรมและยิ่งเป็นการเหมือนกับปล่อยโชคลาภหรือลดทอนโชคลาภของตัวเองลงไป และยิ่งไม่ดี และยิ่งคุณผมใช้คำนี้นะ ว่าไป เพราะผมจะบอกว่าไม่ว่าคุณมีความคิดแล่นวูบมาเห็นผู้หญิงแบบมีเปลือยเปล่าหรือว่าอะไรแล้วแต่ในหัวใจของคุณหรือว่าคุณไปทำมากหรือว่าอะไรแล้วแต่นะ มันเหมือนกับมีพญามารหรือมีอุปสรรคมาทดสอบคุณ เพราะฉะนั้นผมจึงบอกว่าบางคนฝึกจิตใจได้จะไม่ทำซีซัว หรือบางคนไปนอนเตร็ดเตร่ไปทำผู้หญิงซีซัวอะไรยังไง นั่นแหละคือสิ่งที่แย่ เพราะว่ามันทำให้คุณใช้พลังงานโดยไปเปล่าประโยชน์หรือเขาเรียกว่าลดทอนโชคลาภผมเรียกง่ายๆอย่างนี้ก็แล้วกัน เพราะไม่อยากจะพูดแบบในเชิงอะไรเท่าไหร่ เพราะว่าผมจะบอกว่านี่คือความลับสุดขอบฟ้าที่จะมาพูดแล้วมันยังมีลึกกว่านี้อีก ผมจะบอกว่าไม่ว่าผู้หญิงผู้ชาย ผู้หญิงถ้าคุณลองคิดดูว่าคุณไปนอนกับใครก็ได้ เหมือนกับสมมุตินะคุณเจอพลังงานที่ไม่ดีเข้ามา มันมีการรับพลังงานการปล่อยพลังงานที่ผมบอก สมมุติว่าคุณเป็นผู้หญิงที่โชคดีมากเลย มีพลังที่ดีอยู่แล้ว และสมมติคุณเป็นผู้หญิงรวย เป็นคนที่แบบว่ามีพลังงานที่ดี เป็นผู้หญิงหน้าตาสวย ถ้าเกิดคุณสมมุติว่าใจแตก สมมุตินะ ไปนอนกับผู้ชายใครสักคนหนึ่ง หรือหรือเป็นคนที่แบบว่าเจ้าชู้อะ แล้วไปเจอผู้ชายที่ปล่อยพลังงานที่ไม่ดีเข้ามาใส่ในอะไรของคุณน่ะ นั่นแหละทำให้บางทีชีวิตของคุณจะกลับหน้ามือเป็นหลังมือในทางที่ไม่ดีเลย แม้ว่าคุณจะไม่ได้ถือเรื่องราวอะไรก็ตาม แต่เหมือนกับว่าคุณได้รับพลังงานในเชิงชั่วร้ายมาแล้ว ผมจึงบอกว่าทำไมคนโบราณจีนถึงให้รักงวนสงวนตัว เพราะสิ่งนี้ แต่เราจะเจาะลึกกันไปอีก ผมจะบอกว่า เรื่องของการแต่งงานก่อนนะ ว่าทำไมเขาถึงต้องบำรุง เพราะพลังพวกนี้ และอย่างหนึ่งคือวิธีการบำรุงของเขาคือต้องซื้อของบำรุงอะไรมาพวกนี้ ของบำรุงที่คนจีนจะหามาทำไมถึงต้องเป็นกระเพาะปลา กระเพาะปลาในที่นี้ก็คือเพราะกระเพาะปลาเนี่ยผมจะบอกอย่างหนึ่งว่า มันรวบรวมพลังงานสุริยันจันทราและกระเพาะปลาอย่างหนึ่งจะ ได้ผลกับเพศชายด้วย แต่จะได้ดีมากกว่า ถ้าให้เพศหญิงกินและเป็นเพศหญิงที่เพิ่งผ่านการคลอดลูกมาใหม่ๆ หรือเป็นคนที่มี ครรภ์หรือจะได้ เขาเรียกว่าหมายถึงว่ามันบำรุงพลังงานเพศหญิงมากกว่าเพศหยาง ผู้หญิงที่ได้กินกระเพาะปลาจะช่วยเรื่องของน้ำนมบุตร จะช่วยในเรื่องของการที่จะ ตั้งครรภ์ได้ อันนี้ก็คือสิ่งที่ผมจะกล่าวถึง และอย่างหนึ่งไม่ใช่แค่เรื่องของกระเพาะปลาเท่านั้น เรื่องของการที่คุณจะ ทำอะไรอย่างอื่นที่มันเกี่ยวข้องกับเชิงพวกนี้ คนจีนจะเป็นคนซีเรียสเรื่องพวกนี้มาก พวกเห็ดถั่งเช่า แต่ผมจะไม่ได้เจาะลึกเรื่องพวกนี้ แต่คนจีนจะพยายามหาทางมาบำรุงสิ่งพวกนี้ให้กับ ก็คือจะเน้นเรื่องพวกนี้แหละ ว่าส่วนใหญ่ยาอายุวัฒนะของคนจีนเนี่ยก็จะเป็นยาบำรุงเกี่ยวกับพวกนี้นะ ผมก็จะบอกแบบนี้ให้ก่อน เพราะฉะนั้นยาบำรุงดีๆ พวกเจ้าสัวเขาเก็บไว้หมดแหละ คุณไปดูว่าทำไมเจ้าสัวเขาถึงอ่าซื้อพวกยาอายุวัฒนะ พวกกระดองเต่า พวกอ่ากาวเต่า พวกแบบกระเพาะปลาราคาเป็นล้าน พวกแบบอะไรอย่างนี้ ทำไมเขาถึงซื้อเก็บไว้โดยที่ไม่เสียดายเงินเลย ก็เพราะว่ามันมีประโยชน์ และบางทียังมีสมุนไพรที่เราไม่เคยรู้จักอีกมากมาย แต่ผมจะบอกว่าถ้าเกิดคุณไม่มีทุนทรัพย์มากพอทำอย่างไร ถึงจะบำรุงตรงนี้ให้มันดีขึ้น แม้ว่าคุณจะไม่ได้แต่งงานหรือว่ามีการที่แบบว่า คลอดลูกอะไรก็ตาม แต่ผู้หญิงอ่ะ ผมแนะนำกระเพาะปลา แม้ไม่ต้องกระเพาะปลาแพงก็ได้นะ อีกอย่างหนึ่งที่ดีก็คือได้ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิง บำรุงครรภ์บำรุงพลังงาน คือ ไข่ต้ม ไข่ต้มนี่ความจริงบางคนบางบางหมออาจจะบอกว่าอย่ากินเยอะ แต่ผมจะบอกว่ากินทั้งไข่ขาวทั้งไข่แดง หรือบางทีก็กล้วยอบน้ำผึ้ง เอ้ยเขาเรียกว่าอะไรนะ กล้วยตากอบน้ำผึ้ง สองอย่างเนี่ย ไข่ขาวกับกล้วยตาก กล้วยตากในที่นี้มันก็ต้องอบน้ำผึ้งแล้วนะ กล้วย กล้วยน้ำผึ้งอ่ะ อืม เพราะฉะนั้นสองอย่างนี้คือบำรุงได้ดี แต่คุณก็ต้องกินอาหารให้ครบห้าหมู่ด้วย ผมจะบอกว่าวิธีการที่ดีที่สุดคืออาหารครบห้าหมู่เนี่ยดีสุดแล้ว เพราะฉะนั้นถามว่า ตรงนี้เนี่ย การบำรุงครรภ์ การบำรุง พลังงานของร่างกายเนี่ย ว่าให้พลังมันยังคงอยู่พลังหยินกับพลังหยางเนี่ย มันอยู่ดีนะ ผมจะบอกว่า ทำไมเขาถึงต้องบำรุงให้ลูกหลานแข็งแรง มีพลังทางด้านนี้ดี มันอยู่ ให้ ผมพูดตรงๆเลยก็ได้ว่า มันทำให้ครอบครัวของเขา อยู่ไปได้ชั่วลูกชั่วหลาน เพราะพลังงานพวกนี้สามารถ ถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้ ผมจะบอกว่าถ้าพ่อแม่แข็งแรง ลูกหลานแข็งแรง แล้วมันต่อไปเรื่อยๆ ผมจะบอกว่ามันมีผลต่อความมั่งคั่งของตระกูล เพราะฉะนั้นถามว่าคนจีนที่รู้เรื่องทำไง ก็จะให้ลูกหลานกินของดีๆ ให้ลูกหลานเนี่ยกินยาดีๆ มียาอะไรก็จะเอาให้กิน ก็ยาผมจะบอกว่า อืม คนรวยอ่ะเขารู้อยู่แล้วแหละว่าเขาควรกินอะไร ขนาดตระกูลผมหรือว่าครอบครัวผมก็เป็นตระกูลใหญ่ ก็ให้ผมกินแต่อาหารดีๆนะ ก็ ก็ประมาณนี้ แต่ถามว่าใครที่ไม่มีทุนทรัพย์ ก็บอกแล้วว่า ไข่ต้ม ไข่ต้มเนี่ยก็ต้มเลย หรือบางทีก็อาจจะเป็น แอสพารากัสหน่อไม้ดอง เอ้ย แอสพารากัสหน่อไม้ฝรั่งก็ได้ ประมาณนี้ สองอย่างไข่ต้มกับหน่อไม้ฝรั่ง นะครับผม สองอย่างเนี่ยที่ work ที่สุด หรือกล้วย ความจริงกล้วยไม่ต้องเป็นกล้วย กล้วยตากอบน้ำผึ้งก็ได้ ก็เอาเป็น กล้วยธรรมดานั่นแหละ กล้วยน้ำว้าดีที่สุด กล้วยน้ำว้ากิน ผม ใครไม่เชื่อผมก็ไม่เป็นไรนะ แต่ผมแนะนำว่า วันละห้า วันละห้าลูกก็พอ วันละห้าลูก หรือบางคนกินทั้งหวีต่อวันได้ยิ่งดี อันนี้ผมพูดตรงๆนะ บางคนก็ทำแบบนี้นะ อันนี้ผมพูดตรงๆ เพราะคลิปเนี้ยผมจะบอกว่าเป็นคลิปที่ท้าทายมาก เป็นคลิปที่ท้าทายสำหรับผมมาก ผมบอกตรงๆนะ เพราะผมก็ไม่ได้พูดเรื่องอะไรที่ผมเป็นความเชื่อของคนจีนที่เก็บมาแต่ช้านานแล้วมาพูดสักเท่าไหร่แล้วเป็นความเชื่อ ที่ผมเนี่ย ใช้กับตัวเองด้วย เพราะว่าความจริงผมก็ กินไข่ต้มเวลา สามถึงสี่ ใบนะ ผมพูดตรงๆ เพราะผมก็ต้องดูแลสุขภาพส่วนตัวของผมเหมือนกัน อ่า และอย่างหนึ่งนะ ผมจะบอกว่า ผมพูดไปแล้ว ว่า ใครซ้ำซ้อน ใคร ปล่อยอะไรซีซัว แบบ แบบ ก็ ก็ อ่ะ พูดไปตรงๆเลยก็ได้ ว่าใครที่แบบว่า เอ่อ ทำไอ้เรื่องพวกนั้นซีซัว ส่วนใหญ่คุณไปดูได้เลย ไม่ว่าจะผู้ชายผู้หญิง หรือว่าอะไรเงี้ย ชีวิตมักจะไม่ดี ชีวิตมักจะมีปัญหา เพราะว่าคุณได้รับพลังงานที่ไม่ดีมา แล้วคุณปล่อยออกไปเนี่ย แม้ว่าเป็นผู้ชายที่ปล่อยออกไป แต่ชีวิตของคุณ คุณลองคิดดูนะ ว่าถ้าเกิดคุณไปเจอกับพลังงานที่ไม่ดี คุณปล่อยให้กับผู้หญิงที่ไม่ดีไป เขาจะมาเอาเรื่องคุณมารับผิดชอบ ให้คุณรับผิดชอบอะไร หรือบางทีมีพันธะอะไรผูกพันต่อ เพราะบางทีถ้าคุณเจอผู้หญิงที่ไม่ดี คุณเปรียบเสมือนกับเจอลูกสาวพญามาร อ่ะผมพูด แต่ถ้าคุณเจอผู้หญิงที่ดี ผมจะพูดในเชิงต่อไป ถ้าผู้หญิงเจอผู้ชายที่ดีก็เหมือนกับคุณเจอเทพบุตร เพราะฉะนั้นว่าเก็บ ทำไมเขาถึงต้องกักเก็บนี่จะมาพูดถึงบทสรุปแล้ว ว่าให้คุณเจอกับผู้ชายที่ดีที่สุดกับผู้หญิงที่ดีที่สุด ให้คุณพยายาม save ตัวเองหรือรักตัวเอง ถ้าคุณรักตัวเอง ผมจะบอกว่าเคล็ดลับการหาคู่ รักตัวเองให้พอ เนี่ยรักตัวเองให้พอ พอคุณเจอคู่ที่ดี หมายถึงว่าถ้าคุณรักตัวเองพอเนี่ย คุณไม่ทำอะไรซี้ซั้ว คุณรักตัวเอง แล้วคุณพยายามหาคนที่ดีที่สุด คุณไม่ต้องบอกว่า ฉันคงหาคนนี้ไม่ได้หรอก เพราะคนนี้ดีเกินไปสำหรับฉัน ถ้าคุณรักตัวเองพอ แล้วคุณปรารถนาคนที่ดีที่คู่ควรกับคุณ เขาจะเดินเข้ามาในชีวิตคุณเอง ไม่ต้องไปจำกัดว่าต้องเป็นคนนี้ตนนี้ คนนี้ คนนี้ ตนนี้ คุณต้องคิดว่าคุณคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุด นี่คือเคล็ดลับในการหาคู่ ผมจะบอกว่าแม้ว่าคนที่ ขี้ขโมย คนที่เป็นคนที่ดำๆ คนที่เป็นแม้แต่กระทั่งคนใช้ ยังมีสิทธิ์ได้ผัวฝรั่งที่มีความร่ำรวยมหาศาล นี่ผมพูดเรื่องจริงว่าเกิดขึ้นกับคนใช้ของผมมาแล้ว ที่สมัยก่อนทำงานให้กับตระกูลหรือพ่อแม่ผม ก็ตอนนี้เขามีสามีฝรั่งไปได้ดี รวยมหาศาลรับเลี้ยงลูกของเขาอีก นี่คือเขาก็สามารถมีได้ขนาดเขามีลูกมาแล้วนะ ก็ยังสามารถมีสามีฝรั่งที่อยู่ออสเตรเลียเลี้ยงดูเขาได้ แล้วก็มีชีวิตที่ดีมากๆ ก็ไปเที่ยวกินภัตตาคารทุกวัน ก็ยังสามารถมีได้ เนี่ยแล้วนับภาษาอะไรกับหลายๆคนที่ยังมีปัญหาเรื่องความรักหรืออะไรยังไง แต่ก็มีได้นะ ผมจะบอก เพราะฉะนั้นผมจะบอกว่า เอ่อ การปล่อยที่ซัวการที่ทำอะไรที่แบบชีวิต แบบ มีอะไรต่างๆที่แบบว่าคุณจะไม่สามารถควบคุมชีวิตของคุณ อะไรยังไง ชีวิตของคุณคุณมันเป็นของคุณเองคุณก็สามารถควบคุมได้ เพราะฉะนั้นถามว่าใครอดทนได้ชีวิตจะดี โดยเฉพาะเรื่องอดทนเรื่องพวกนี้นะครับผม เพราะฉะนั้นมาถึงไคลแม็กซ์ก็คือว่าใคร ที่เก็บไว้กับคนที่รักจริงๆ แล้วก็ รักนวลสงวนตัว ผมใช้คำนี้นะ keyword มันก็อยู่ที่การรักนวลสงวนตัวนั่นแหละ เพราะฉะนั้นถามว่าบางทีนะ คนจีนก็จะเลือกคู่ที่ดีที่สุดให้กับลูก มันก็เป็นวิธีทางอย่างหนึ่ง บางคนก็แบบพ่อแม่เลือกให้ แต่พ่อแม่เขาเลือกคนที่ดีที่สุดจริงๆ ไม่ใช่ว่าเลือกแบบปิดตา เพราะบางคนพ่อแม่จะรู้ดี สำหรับพ่อแม่คนจีนเขาจะรู้ดีว่า เนี่ยแบบเนี้ยดีที่สุดสำหรับลูกเขาแล้ว แล้วก็เขาจะเลือกคนที่ดูโงเ่เฮงก็อาจจะเป็นไปได้ และอย่างหนึ่งคือผมจะบอกว่าทำไมผมต้องพูดถึงเรื่องว่าการปล่อยซีซัวไม่ดี การทำอะไรในทางที่ผิดแบบนี้ไม่ดี ก็เพราะว่า ทำไมถึงต้องละเอียดในเรื่องพวกนี้รู้ไหม เพราะว่าการที่เราเลือกคู่รัก สามารถเปลี่ยนชีวิตได้ นี่ไคลแม็กซ์ ผมจะบอกว่าเจ้าสัวส่วนใหญ่เนี่ย เลือกหมอดูดีๆมาเลย เลือก สินแสดีๆมา เพื่อที่จะมาดูตัวเอง เอ้ยไม่ใช่ดูให้กับลูกหลาน เพราะจะพูดเรื่องเจ้าสัวซะบ่อยนะ เพราะว่าเจ้าสัวเขาจะเลือกหมอดู อย่างเช่นเจ้าสัวคนหนึ่งที่ตอนนี้ความจริงเป็นเจ้าสัวอันดับหนึ่งของเมืองไทยด้วยนะ เขาจะคัดเลือกหมอดูมาเพื่อจะดูว่าอนาคตเขาจะทำอย่างไร ธุรกิจเขาหรือคัดเลือกคนต่างๆที่จะมาอยู่ข้างกายเขา เนี่ยแหละ หนีไม่พ้นเรื่องนี้ และเจ้าสัวที่ผมจะพูด เอ้ยไม่ เรื่องที่ผมจะบอกว่าการที่ คนจีนส่วนใหญ่เนี่ยมีสินแสประจำตัวเพื่อที่จะมาดูว่าวันแต่งงานเป็นยังไง หรือคู่รักคนนี้จะเลือกให้กับคู่ เอ้ยเลือกให้กับลูก ดีไหมว่า สินแสจะเป็นคนดูให้ ทุกอย่างให้กุนซือหรือสินแสจัดการให้หมด ก็เพราะว่า ไอ้คำว่า คู่ครองเนี่ยสำคัญมาก คุณลองคิดดูนะว่า คู่ครองเนี่ย ถ้าเกิดไม่ดีขึ้นมา หรือคุณได้คู่ครองที่นิสัย นิสัยสำคัญที่สุด ถ้าได้คู่ครองผู้หญิงที่นิสัยเป็นกาลกินี ชีวิตจะรุ่งไหม ผมถือข้อนี้มาก ถ้าได้ผู้ ถ้าได้คู่ครองผู้หญิงที่นิสัยเป็นกาลกินี ขี้เกียจ แล้วก็อย่างหนึ่งคือ รวมถึงขี้ขโมยหรืออะไรแล้วแต่ แต่ผมไม่พูดมาก แต่ว่า ชีวิตจะดีไหม ถ้าถามว่า เป็นทั้งคู่ด้วยนะ ถ้าสมมติทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิง มีนิสัยที่เป็นกาลกินีทั้งคู่ จะรุ่งไหม แต่ถ้าเกิดสมมติผู้ชายเป็นแล้วผู้หญิงไม่เป็น ก็ยังพอทำเนา อย่างเช่นว่าผู้ชายดวงไม่ดี เราเรียกว่าดวงนะ แต่อาจจะเป็นเพราะนิสัยด้วย แต่ผู้หญิงมาเอี่ยวด้วย และอย่างหนึ่งคือการที่เราเชื่อมสัมพันธ์กัน ก็คือมีน้ำพิสูจน์ซึ่งกันและกันเนี่ย พอเราเชื่อมกันเนี่ย มันจะทำให้เกิดพันธสัญญาซึ่งกันและกัน มันหมายถึงมีบ่วงแล้ว ก็อาจจะมีลูกหรือมีอะไร มีพันธสัญญาซึ่งกันและกัน มันยากที่จะแคล้วกัน เพราะฉะนั้นถามว่าต่อจากเนี้ยชีวิตมันจะต้องไปด้วยกัน นี่คือสิ่งที่คนจีนคนโบราณหรือแม้กระทั่งคนไทยหรือคนไทยก็ยังเลือกหมอดูให้มาดูให้กับลูกหลานตัวเอง เพราะฉะนั้นสิ่งเนี้ยจึงสำคัญมากว่าการดูคู่ ว่าเหมาะสมหรือไม่กับตัวเอง คนจึงบอกว่าทำไมเพศสัมพันธ์ จึงเป็นสิ่งสำคัญบางคนวัยรุ่นสมัยนี้ไม่สนหรอก สนใจกันก็แบบอ่ะไปหลังห้องหลังประตู ทำกันเลย ซึ่งแต่ก่อนก็มีคนมาชวนผมอะไรอย่างนี้ก็คือสมัยวัยที่ยังคะนองอยู่ ก็มีคนมาอะไร แต่ผมรู้ทัน เพราะผมเป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะช่างสังเกตชีวิตของคน ตอนนั้นก็มีคนมายั่วผมเหมือนกัน ผมก็เลยรู้ทันนะ ผมรู้ทันว่าอะไรจะเกิดขึ้น ไม่ใช่รู้ทันอะไรนะ แต่ผมคิดถึงสถานการณ์ข้างหน้า ว่าถ้า ทำไปแล้ว อะไรจะเกิดขึ้นในภายภาคหน้า ถ้ารู้สิ่งเนี้ย ก็จะรู้ว่า อะไรเป็นอะไรนะครับผม เพราะฉะนั้นถามว่าการเลือกคู่สำคัญมาก ในอะไรต่างๆในสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตคุณต้องคิดให้ดีก่อน และคุณเลือกคู่ได้แล้วเนี่ย ก็รุ่งครับใช้คำนี้ถ้าเลือกคู่ที่ดีได้แล้วปัจจัยพื้นฐานในการเลือกคู่คืออะไรถ้าคุณความจริงคุณจะรู้ได้เองนะถ้าเกิดคุณคบกับเขาไปสักระยะหนึ่ง คุณจะรู้ได้เองความจริงนี่คือกฎพื้นฐานเลยและถ้าเกิดคุณตกลงปลงใจเขาว่า โอเคกับเขาแล้วอ่ะเดี๋ยวยังไงคุณก็ต้อง มีหมอดูเข้ามาเอี่ยวแหละบางทีมันอาจจะไม่ต้องให้พ่อแม่ไปหาหมอดูเลยแต่คุณก็จะต้องไปหาหมอดูถ้าคุณเป็นคนเชื่อในสิ่งสิ่งนี้นะ หัวข้อนี้จะเป็นหัวข้อในด้านมูเตลูหน่อยหนึ่ง แต่จะบอกว่าสิ่งเนี้ยบางคนนะเอาวันเดือนปีเกิดหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยเพื่อดูลูกได้เลยในสมัยก่อนแล้วก็ดูว่าลูกจะออกมาเป็นผู้หญิงผู้ชายซึ่งผมก็เป็นหมอดูลายมือพระยิปซี จบไปสำหรับ ความสัมพันธ์ เกี่ยวกับความมั่งคั่ง ด้วยหรือหนทางสู่ความมั่งคั่งร่ำรวยผมเป็นหมอดูลายมือพระยิปซีใครต้องการดูลายมือพระยิปซีกับผมติดต่อทาง ไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ ไลน์ ไอ ดี ทารัสสองหกใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ผมเป็นหมอดูลายมือพี่ซีนะครับใครที่ต้องการดูลายมือพี่ซีกับผมติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดีทารัสสองหกใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube นะครับผม ผมเป็นหมอดูลายมือพี่ซีวิธีการทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดสอบถามค่าครูเข้ามาผมจะ เป็นโค้ชเป็นคนที่ดูลายมือพี่ซีให้กับคุณผ่านทางโทรไลน์ไลน์ไอดีทารัสสองหกใต้ข้อความด้านล่างคลิปด้านล่างดูลายมืออย่างเดียวหรือจะดูพี่ซีอย่างเดียวหรือจะดูทั้งสองอย่างนะครับผม แล้วก็มีช่องทางคือ ไลน์ โอ เอ ไลน์ Official Account ก็ทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างมาทาง ไลน์ โอ เอ ก็ได้ ทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับผมดูผ่านทาง ไลน์ โอ เอ speakerphone สดๆผ่านทางโทรไลน์เช่นกัน ถ้าช่องทางไหนผมไม่ตอบไปก็แสดงว่ามาอีกช่องทางหนึ่งได้ผมต้องตอบไปสักช่องทาง ก็ผมทำเองคนเดียวนะครับผมผมไม่ได้มีแอดมงแอดมินอะไรนะครับผมก็เต็มที่นะครับผม ก็อาจจะล่าช้าไปเลยยังไงก็มาอีกช่องทางหนึ่งได้หรือยังไงก็มีช่องทางประมาณนี้ นะครับผมก็ผมมีอีกวิธีหนึ่งคือดูที่สำนักงานมีดูลายมือพระซีโง่เฮงตัวเลข แบบชุดใหญ่ไฟกระพริบสี่อย่างจุใจชุดใหญ่ไฟกระพริบสี่อย่างลายมือพี่ซีโง่เฮงตัวเลขแบบ วี ไอ พี ที่สำนักงานก็ขอ location ขอที่อยู่มาได้นะครับผมที่สำนักงานแล้วก็แบบธรรมดาลายมือพี่ซีจำกัดไว้ที่หนึ่งชั่วโมงครึ่งที่สำนักงานให้เป็นโค้ชส่วนตัวเป็นคนที่จริงจังกับปัญหาของคุณไปเต็มที่แบบเห็นตัวเป็นๆแบบจนกว่าจะแก้ไขปัญหาได้ไปเลยยาวๆไปเลยที่สำนักงานแบบ วี ไอ พี นะครับผมหรือแบบธรรมดาก็ได้แบบหนึ่งชั่วโมงครึ่งลายมือพี่ซีจำกัดไว้ที่หนึ่งชั่วโมงครึ่งหรือแบบ วี ไอ พี เต็มกันไปเลยที่สำนักงาน ใครว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดติดตามผมเยอะๆเป็นกำลังใจด้วยวันนี้ขอลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้เชื่อว่าในการกระทำในสิ่งที่ดีกว่านี้ จะส่งผลที่มั่นคงต่อชีวิตในอนาคตของคุณข้างหน้าอย่างแน่นอน วันนี้ลาไปเพียงเท่านี้เชื่อมั่นในการกระทำนะครับผม ก็เพื่อญาติพี่น้องเพื่อพ่อแม่ของคุณเพื่อคนที่คุณรักคนที่คุณปรารถนาดีไม่พลาดสิ่งดีๆก็ฝากกดแชร์ไปเยอะเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับสวัสดีครับ